ครับก็สวัสดีพี่พี่ member แล้วก็พี่พี่ private ที่ลงคลาส private ทุกท่านกันด้วยนะครับนะก็มาอัปเดต แผนการเทรดวันนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับรวมถึงเนื้อหาประเด็นต่างๆที่ต้องบอกว่าอาจจะเป็นสื่อนะครับในการที่จะใช้ ในการ เรียนรู้นะครับในส่วนของคลาสกันด้วยนะครับก็ยังไงพี่พี่ private มีคำถามอะไรยังไงเพิ่มเติมก็ สามารถสอบถามส่วนตัวกันเข้ามาได้เลยนะครับนะเดี๋ยวแล้วแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ โทรหาทุกคนนั่นแหละนะครับอัปเดตกันต่อนะครับ อ่ะก็ วันนี้ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็กลับมาอัปเดตแผนการเทรดกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมกันไม่ว่าจะเป็นช่องทางอื่นอาจจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับหากสนใจรับชมภาพเสียงต้นฉบับ แบบ Real Time นะครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่ท่านเห็นบนหน้าจอกันเข้ามาได้เลยนะครับนะก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในการเข้ากลุ่ม Member กันได้เลยนะครับ อ่ะมาที่ วิเคราะห์วันนี้ดีกว่านะก็จริงๆถ้าเกิดได้ตามวิเคราะห์หลักกันมาอยู่แล้วผมขอสรุปเร็วๆให้ฟังก่อนนะครับ Day ยังเป็นขาขึ้น แต่ตอนนี้สภาวะที่เราตามกันอยู่ก็คือการพักฐาน คำถามคือจะพักฐานไปถึงเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่ถูกไหมลงไปได้ถึงเมื่อไหร่ แล้วการจบจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะได้มาตามกันนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเป้าหมายจริงๆถามว่าถ้าเกิดมองกันที่ day เนี่ยถ้าเกิดมองกันตามพฤติกรรมเดิมที่เคยทำเอาไว้นะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องมองกันลงมาถึงสัก สองพัน หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะแต่ถามว่าจะถึงไหมจะไปถึงไหมหรือจะเลยไหมหรือจะไปไกลกว่านั้นไหม ไม่ไม่มีใครตอบได้ครับแต่ถามว่ามันมีจังหวะมันมีสัญญาณที่เราจะใช้ประกอบในการตัดสินใจว่าจบหรือยัง หรือจะยังไปต่อนะครับนั่นก็คือเทรนด์ที่ผมได้ตีมาให้ในหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะไปอัปเดตกันนะครับ มาดูภาพสี่ชั่วโมงกันก่อนต้องบอกว่า เมื่อ ทรงมันเป็นทรงนี้ใช่ไหมนี่คือทรง day ใช่ไหม เราอาจจะเห็นเป็นแค่เส้นตรงๆในภาพของ day แต่ว่าในสี่ชั่วโมงมันมีภาพย่อยครับนี่ครับ มันก็คือตัวนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองสี่ชั่วโมงยังลงอยู่ จะบอกว่าจะตัดสินว่าตรงนี้จะรับอยู่จะไม่หลุดตรงนี้ตอบไม่ได้แต่ถามว่าตรงนี้แนวรับไหมเป็นหนึ่งแนวรับที่ต้องบอกว่าอาจจะต้องติดตาม แต่ถามว่ามาบายเลยไหมไม่นะครับ ไม่แนะนำ นะไม่แนะนำเพราะฉะนั้นตอนนี้ตามเทรนด์เทรนด์นี้ไปก่อน ซึ่งถ้าเกิดหลุดตรงนี้ลงมาต้องบอกว่าเทรนด์สี่ชั่วโมงนี้ก็จะใช้ไม่ได้แล้วเหมือนกัน นะครับ กรอบอยู่เท่าไหร่บ้าง ผมตีเทรนด์หนึ่งชั่วโมงขึ้นมาให้ครับ จะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะนี่คือพฤติกรรมทั้งหมด นี่คือพฤติกรรมทั้งหมดบางทีแหมมันไปยังไงมันเคลื่อนไหวยังไงนี่ครับ ตอนนี้นี่ครับติดบริเวณนี้อยู่ครับ ตราบใดที่ยังไม่หลุดขึ้นมานะตราบใดที่ยังไม่หลุดขึ้นมาตอนนี้ผมให้กรอบไว้นะครับจากวิเคราะห์หลักเนี่ยก็คือสองศูนย์สามห้า ถึงสองศูนย์สี่ศูนย์ใช่ไหมเพราะนั้นตอนนี้ขึ้นมาถึงเส้นแนวต้านที่ต้องบอกว่าได้วางไว้ให้กันด้วยเนี่ย มีความน่าจะเป็นที่จะมีโอกาสเล่นในลักษณะนี้ ต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับวันนี้อาจจะระวังหน่อยอาจจะมีการทำโลจากเมื่อวานมานะครับ แล้วถ้าเกิดยกมาแล้วทุบกลับซ้ำลงมาหรือมีการหลุดเส้นแนวรับจากโลเมื่อวาน แล้วหลุด แสดงว่าพัง แสดงว่าเทรนด์นี้พัง แสดงว่ารับนี้จะเอาไม่อยู่ นี่ครับแสดงว่าตรงนี้จะเอาไม่อยู่ พอตรงนี้เอาไม่อยู่ก็ต้องไปดูเป้าถัดไป นะครับก็ต้องไปดูเป้าถัดไปนั่นก็คือ สองพัน ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งถามว่าจะไปยังไง เดินไปท่าไหน หรือจะวิ่งลงหรือจะยังไง นี่ครับเทรนเทรนนี้เลยครับเป็นตัวประกอบ มันอาจจะมาในลักษณะกระชากแล้วกระชากแล้วยก แล้ว มาตรงนี้ก็ได้แล้วค่อยกลับตัวก็ได้ครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนถ้าหลุดโลนี้นะถ้าหลุดโลตรง ถ้าหลุดเส้นด้วย มีโอกาสไหลลึก นะครับฝากไว้ให้ นะครับฝากไว้ให้แต่ถ้าเกิดว่า กลับมาขึ้นละหลุดกลับมายืน แสดงว่าเทรนเทรนนี้อ่อนแรงลงไป นะครับแต่ยังไงก็ตามตราบใดที่ยังไม่ได้หลุดเทรนกลับขึ้นมา อย่าชะล่าใจเด็ดขาด ราคาอาจจะมีการเหวี่ยงลักษณะแบบนี้แล้วทุบกลับ ก็ได้ นะเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ตราบใดที่สี่ชั่วโมงยังไม่ขึ้น มันไปได้เรื่อยๆมันไม่มีที่สิ้นสุดแล้วครับ จนกว่ามันจะสุดให้เราเห็นนะฝากเอาไว้นะสำหรับใครที่รับชมกันอยู่ย้อนหลังนะครับหากสนใจรับชมภาพเสียงต้นฉบับก็สามารถแอดไลน์แอดที่ท่านเห็นบนหน้าจอกันเข้ามาได้เลยสอบถามแอดมินในการเข้ากลุ่ม member ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอามาฝากให้สำหรับเทรนด์ที่ตั้งขึ้นมาให้นะก็ลองไปสังเกตดูแล้วกันนะครับจุดวางจุดอะไรนะครับสำหรับพี่ๆ private เนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปอัปเดตกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวส่วนตัวหาทุกท่านอีกครั้งนะครับอ่ะฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณครับ